วัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับ โอ้มื้อนี้ทีมงานเฮาทำการแสดงอยู่อำเภอปลวกแดงครับ สาวน้อยทำการแสดงที่อำเภอปลวกแดงหน้าที่ว่าการครับ พี่น้องโซนตะวันออก หรือว่าผู้ใดผิดหวังจากเมื่อคืนนี่ก็มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆครับมื้อนี้ทีมงานเราแสดงถึงตีหนึ่งครับมื้อนี้มันว่าไอ้มอด
แม่นครับ
ตีหนึ่งเด้
ทุ่มหนึ่งฮอดตีหนึ่งแล้วครับ
สิบเก้านาฬิกาถึงหนึ่งตีหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
มาเลยมาเลยพี่น้องมาเลย
มาเลยครับ เอามื้อนี้บ่มีคลิปหยังดอกครับมื้อนี้สิมาสัมภาษณ์ไอ้คำมอดสุดยอดตลกในเมืองไทยครับมื้อนี้ปีนี้คลิปแรกนะครับนี่ที่มาสัมภาษณ์เพราะยังไม่ได้สัมภาษณ์เป็นเป็นซึ่งหน้าจักเที่ยมื้อนี้ก็สิขออนุญาตบาดคำเอาอ้ายเล่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
โอ้
สำบายดี
ปามนาจ ฟ้าดแนมเบิ่งฝนเบิ่งฟ้าอยู่นี่ล่ะมันมันจั่งใดน้อได้เวลาก็คือจั่ง
เออ อืมพูดละ เออ
คือจั่งอั่นเออได้เวลาแล้วมันคือเป็นจั่งซี้น้อ
มาอีกแล้ววะติ เออ บ่เป็นผม
ครับ
เอาต่อเฮาว่าสายตัดไปพี่น้องขออนุญาตบาดคำครับแปดเบิดเอาสวัสดีครับ
ครับผม ครับพ่อ
เป็นจังไดล่ะครับ
โอ้อยากถือเลขเด้อยากรอดท้องช้าง
<laughs>
<laughs>
บ่ถือก็รอดทอ
โอ้พระเอกสร้างจักรพันธ์พระเอกที่เสียงดีที่สุด
โอ้รูปหล่อเด้รูปหล่อ
ปาดขอบคุณครับปาดบ่แม่นสิร้อยแล้วบ่
โอ้ยว่าแม่นว่าแม่นลุงโลดมาเองหมดแล้ว
เอา ว่าเป็นลุงโลดมาเองล่ะครับ เป็นเสียงผู้ชายแท้ๆเด้
เป็นว่าโอ้ ยได้เอาน้อง
<laughs>
หลังจากเสียงไส้แท้
เสียงไทยแท้ด้วยว่าท่าน
เสียงใหญ่พร้อม
เป็นไรครับ มาอยู่พ่อปีไปเหรอ
บ่ทันได้พอปีเลย
เอ้า
สองเดือนสามเดือน
แม่นบ่
สามเดือน
เจ้ามาอยู่มีมีหน้าเลยเนาะ
นะแม่นบ่ฮึ
อยู่วัดจอมศรีพุ่นไหม
มีนา บ่เด้ผม
กลุ่มบ่ว่าคือหลังจากนั้น
ผมสมัครคนเออแม่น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 วันที่เท่าไหร่วะ
วัดจอมศรีกลุ่มมีหน้าติ
อยู่รัตนบุรีแหม
บ้านเสียบีบ่
วัดบ้านธาตุแหม
โอ้วัดบรรทัด
แม่น
มือมาเห็นงานมือแรกอ่ะ
แม่น
เอ้าแม่นบ่โอ้ช่วงนั้นเจ้าว่านั่นว่า หลังจากเจ้าว่าเจ้าไปเจ้านั่นมือมือเจ้ามาหาน่ะ เจ้าว่าสิกลับมาอีกกลับไปบ้านกันไปเคลียร์งานเคลียร์หยังจังก็สิกลับมาอีกสามสี่มื้อจังสิมาเนาะ
แม่น
เลยบ่ได้มาเนาะโอ้แสดงว่า
บ่ได้มาตอนนั้นหลานตายเด้
ถ้าได้ครบเทอมดี
หลานเสียชีวิตพอดี
ง่ายๆคือถ้าได้ครบเทอม
ก็เลยเพิ่ม
มาปีป้าปีไก่ก็ซ้ำมาค่อนๆเทอมเนาะ
ครับ
กลางเทอมเนี่ยเนาะบ่บ่กลางเด้สองสามเดือนก่อนปิดฤดูกาล
ก่อนปิดวงก่อนปิดวงประมาณสามเดือน
โอ้จับผัดจับผูก็เลยได้มาอยู่นำกันนะครับเป็นจั่งใดความเป็นไปเป็นมาบัดนี้จังได้มาอยู่กับสาวน้อยเอา
ก็มาอยู่ก็คือมันช่วงนั้นมันก็จูจ๋าหาแล่นมันหาบ่ทันบ่ไปไสบ่เป็น
อืม อืม
ติดต่อหมู่ต่อพวกก็บ่ได้
เออ
หมู่พวกที่เคย อั่น ทำงานนำกันก็คือว่ารับเหมานำกันในเรื่องตึกเรื่องหยังนี่
อืม เออ
เออ ติดต่อกันบ่ได้ ช่วงหนึ่งเพราะว่ามีหมอดูหมอเดา
อืม
เพิ่นทักขึ้นมาว่าเบอร์โทรศัพท์ใช้ไม่ได้ พากันหักซิมถิ้มเบิดบัดนี้ ติดต่อกันบ่ได้บัด
คนที่เคยร่วมงานกัน
แม่น
ก่อนโควิดติแม่นบ่รึจั่งใดที่เจ้าออกจากวงการหมอลำไปเจ้าไปเฮ็ดที่ว่าไปรับจ้าง
แม่น ไปรับจ้างไปขุดรถแมคโคร
ไอ้ธุรกิจ ธุรกิจไอ้ทุบรถถมที่ไปจั่งซั้นติแม่นบ่
แม่นเฮ็ดเฮ็ดทุกอย่างเลย ขุดสาขุดสร้าง เฮ็ดงานหลวงงานนั้น
เออ
ก็ ก็ถูก คือว่านั่นล่ะ ถูกไอ้พวกรับเหมาเขาเบี้ยว เขาบิด
อืม
เขาบิดไป เราก็ต้องมานั่งใช้หนี้เสย
เฮ็ด เฮ็ดงานแล้วแล้วบ่ได้เงินตามเป้าจั่งซั้นติอ๋อ
อยู่นั่นล่ะ แม่น ผมต้องมานั่งใช้หนี้ เท่ากับนั่งใช้หนี้แทนเขาทุกวันนี้
อืม
เพราะว่าหนี้โดยตรงเราเอามาเราก็มีปัญญาใช้อยู่แล้วล่ะ แต่ทีนี้ว่าในเมื่อเราทำงานเราถูกบิดไปมันก็เลย
อืม
มันก็เลยกลายเป็น อ้าว มันคล้ายๆลูกโซ่เลยอะ
อืม
ผมก็โดนมาหนัก พอดีติดต่อหมู่พวกบ่ได้
อืม
คันติดต่อกันได้ช่วงนั้นก็คืออาจสิบ่ได้มาอยู่สาวน้อยนะ พอดี
เนาะแสดงว่าเป็นบุญ
พอเข้ามาก็เพิ่นก็ด
อืม
ีเพิ่นก็จั่งบอสโจจั่งซี้ บ่แม่นว่าบ่ฮู้ก็รู้จักกัน รู้จักกันมาโดนล่ะ จั่งป๋าอำนาจจั่งซี้
อืม ตั้งรุ่น
เวลา
สังพยาการพู้นล่ะติ
อ่า รู้จักฮอดพ่อกานต์พู้นแหล้ว
เออ
เลาแฮ่งใจดีตั่ว เลาแฮ่งตรงไปตรงมาแม่นบ่พ่อกานต์
อืม
เราเห็น โอ้ ช่วงหนึ่ง
เอาเดี๋ยว ไอ้คำมอดนี่ออกจากวงแม่นี่ตอนนั้นมันมาหยุดจักปีแล้วเอ้าออก
วงแม่นี่ออกมาได้ ได้หกปีเดะ ผมออกมา
หกปี
ออกมาเพื่อที่จะไป ไปเดินทางเจ้าของก็คือ หลุดออกจากวงจร
สายบันเทิงนี่ว่าไง
สายบันเทิงเลย หลุดออกไปเพราะว่า ผมเป็นศิลปินที่ไม่เหมือนศิลปินอื่นตรงที่ว่าเรามีอาชีพติดตัวอีกอย่างก็คือรถแมคโครแม่นบ่ล่ะ
อ๋อเฮ็ดงานรับเหมาตัวนี้มาแต่ใดอยู่แล้วก่อนไปเป็นหมอลำแม่นบ่รึจั่งใด
ถ้า แม่นแม่นแม่น โอ้ ตั้งแต่อายุสิบสี่ปีเลยผมอยู่วงการ วงการรถ
แม่นบ่
แม่น
เอ้า
บัดนี้พอผมเข้ามาอยู่วงการเพลงเนี่ย ผมก็เลยเซาไป
โอ้แสดงว่าง่ายๆคือพ่อแม่พาเฮ็ดหรือว่าเป็นอาชีพเราไปรับจ้างนำนำนำเจ้านายก่อนรึจั่งใดหรือเป็นอาชีพดั้งเดิมรึจั่งใด
ผมหาเอง คือจริง
อ๋อ
ๆ แล้วพ่อแม่เนี่ยเป็น เป็น เป็นครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ยากจนมากสำหรับผมนะ
อือๆๆ
ครอบครัวที่ยากจนมาก
บ่ได้ว่า
ถึงขนาดว่าเวลาลมมาหน้าฝนนี่ได้พากัน
อือๆ
ผมกับพ่อเนี่ยได้พากันยึด อั่น หลังคาไว้หลังคาเป็นหลังคาไผ่หญ้า
โอ้ ชีวิตก็สู้มาแรงเลยเนาะ
สมัยแต่กี้ ทำงานวันละสามสิบบาทแต่ก่อน ก็ทำมามันก็
โอ้ผมเข้าใจว่าเป็นอาชีพของพ่อของแม่พาเฮ็ดบ่แม่น
ปากกัดตีนถีบ บ่ บ่ บ่บ่
เจ้าของไปหารับจ้างรับบ่ายเองว่าว่าไง
แม่น พอดีปีนั้นมันเป็นปีที่ผมออกโรงเรียน
อืม
ออกโรงเรียนเป็นปีที่เขาบังคับให้เรียน ม.สาม เลย
อือๆๆ
ปีนั้นเลยแหละ ผมตัดสินใจผมไม่ขอเรียน เพราะว่าถ้าผมเรียนผมก็ต้องอยู่อีกสามปีใช่ไหมล่ะ
อือๆๆ
พอสามปีเนี่ย เราต้องคิดแล้วว่าผมไม่เรียน ผมต้องไปหาอะไรที่มา มาเป็นอาชีพตัวเองให้ได้ เพื่อที่จะช่วยพ่อช่วยแม่
อืม
ก็เลยได้ไปอยู่นำเสี่ยวพ่อ
อืม
เสี่ยวพ่อเขาขับรถอยู่ในบริษัทนั่นขับรถไอ้สิบล้อ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวไปอยู่นำพ่อว่าซั่นเสี่ยวพ่อเนาะ
ครับ
ไปอยู่นำพ่อไปค่อยอัดจาระบีให้พ่อเช็ครถเป็นเด็กรถให้พ่อว่าซั่นบัดไปแล้ว ไปเห็นรถแมคโครบัดบ่มักรถสิบล้อแล้วบัดนี้
อืม
เพราะว่ามันอยู่ในไซต์งานเด้เราขับรถดำ
อ๋อ งานก็เขาเจ้าก็สิรับเหมา
แม่น
แบบนี้คือกันแม่นบ่อุตสาหกรรมหนัก้นี่บ่ถมที่อิหยังนี่
โอ ยสระบักใหญ่แต่กี้สระใหญ่มากเลย
รับจ้างขุดลอกถมที่ถมหยังนี่รถใหญ่รถแมคโครรถดัมรถหยังติ
เออ ตอนนั้นผมก็อายุสิบสี่ปี
เออกำลังอยากรู้อยากเห็นเนาะ
บัดนี้มันสิมีรถสิบล้อมีรถแทรกเตอร์
ครับ
รถแมคโครนี่เป็นสิบคัน
อืม
บริษัทใหญ่เนาะผมไปอยู่ผมเป็นเด็กน้อยเนาะอายุสิบสี่ สิบสี่ สิบห้าปีน่ะ
อืมไกลบ้านบ่นี่หม้องอยู่นี่หม้องไปเฮ็ดงาน
ก็โคราชพู้นแหล้ว
อ๋อ
ไกลอยู่ร้อยกว่ากิโล
อืมๆ
สมัยนั้นมันบ่มีรถส่วนตัวบ่มีโทรศัพท์เด้
โดยกำเนิดนี่อ้ายมอสอยู่อยู่เสิงสางเนาะแม่นบ่
ครับ แม่น
อ๋อ
บัดนี้พอผมไปเห็นนั่นน่ะผมก็เลยว่าขออยู่รถแมคโครก็เลยไปอัดจาระบีรถแมคโครให้เขาบัดบัดได้ขับอีหลีบัดบ่แม่นรถแมคโครบัดนี้เป็นรถแทรกเตอร์บัดนี้
เออ
เกรดดินนี่แหม
รถเกียรรถเกียรเออ
เกรดดิน
ครับครับ
เกือบเกือบว่าแม่นชีวิตจะดับเทื่อหนึ่งล่ะ
อืม
ไปแล่นขึ้นไอ้ล้อแท็กมันน่ะนะ
อืมๆๆ
ลูกพี่เขาขับอยู่เนาะเขาบ่เห็นผมไหลไปนำล้อเลยผมไหลไปผมก็ร้องนะเสียงเครื่องมันก็ดังเนาะพอผมร้องลูกพี่ก็เลยหันมา
บักล้อยางรึล้อตะขาบ
ล้อตะขาบ
โอ้
เพิ่นเลยเพิ่นเลยอวยมาเห็นพอดีเพิ่นเลยหยุดโอ้ยคันบ่นั้นละเหยียบผมตายเลย
อืม อืม เป็นจั่งใดมันตกติ ตกจากห้องห้องรถติ
บ่แม่นตกผมยังบ่ทันได้ขับเดะตอนนั้น
เจ้าไปอิหยังบัดนี้
ผมแล่นขึ้นไปว่าจะไปนั่งนั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงาน
อ๋อมี
เทิงรถ
มีผู้ขับแล้วครับพี่สวัสดีครับ
เออนั่นล่ะจ้า
เบิ่งเทิงรถ
บัดนี้ก็
ความอยากรู้อยากเห็นของเด็กน้อยล่ะว่าเงาไง
เอ่อจากนั้นมาก็ดื้อมือดื้อตีนแหน่ก็ได้ขับขับเป็นแล้วก็เลยได้เป็นพลขับอย่างเต็มตัว
อยู่จักปีนี่ เอ้า ไปอยู่จักปี
อยู่ประมาณสามปีสี่ปีพู้นเดะผมจั่งได้ขับ
โอ้เป็นบ่าวแล้วตัวนี้ เป็นบ่าวพอดีตัวนี้
ขับเป็นมือหนึ่ง
เป็นบ่าวส่ำน้อยแล้วเป็นบ่าว
แม่น สิบเจ็ดก็ขับมาพักหนึ่งก็ลุ่มๆดอนๆมา
อืม
ก็ออกจากนี่ไปก็ไปเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพทั่วไป
เฮ็ดเฮ็ดงานโรงงาน
เฮ็ดงานโรงงานก็อยู่ได้สามมื้อโอ้อยู่บ่ได้ดอกมันมันบ่แม่นทางก็ได้หวนกลับมาหารถแมคโครคือเก่า
กลับ กลับมาจากเราอยู่แมคโครไปแล้วสามปีแล้วกลับไปเฮ็ดงานโรงงาน
บัดนี้ แม่น แม่น
ไปอยู่นำทั่วทีปแล้วติ
คือย้ายไปเพื่อเพื่อจะเอาตำแหน่งตัวเองไม่ใช่ตำแหน่งเหมือนที่เขาเรียนตำรวจตำรวจอะไรนะคำว่าตำแหน่งณที่นี้คือ
อืมๆ เราก็อยากได้มีประสบการณ์หลายกว่าเก่าติ
เรา เราอยู่จากบริษัทนี้เป็นการเริ่มต้น
อืม
เงินเดือนมันน้อยเดะบัดนี้เราเข้าไปเท่าไรมันก็อยู่แค่นั้น
อืม
ใช่ไหมทั้งๆที่เราขับเก่งแล้วอะไรแล้วแต่เงินเดือนมันก็ไม่ขยับก็มั่นใจแล้วว่าเออขับเป็นแล้วล่ะ
อืม ออกสามารถออกสนามได้แล้วว่าติ
แล้วก็ไปอยู่ที่อื่น เขาก็ตั้งเงินเดือนให้สูงเลย เพราะว่าเขาว่าเรา เราไปแบบคนขับเดะ
อืมอืม
ผมมาสมัครขับครับ ขับรถอะไรได้บ้างก็บอก บางเทื่อไปสมัครขับแมคโคร แมคโครบ่ว่าง ขับสิบล้อ ขับรถพ่วง ผมเอาหมดซุอย่างแต่กี้
อืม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 
รถเกรด รถแทรกเตอร์ ดันดินหมู่นี้เอาหมด บัดนี้ก็เฮ็ดมาหลายปี ปะ เกือบสามสิบปีน่ะ ผมอายุสามสิบกว่าปี ไปเฮ็ดงาน
ห่วย ปานนั้นติเดี๋ยวนี้
แม่น
เอาแล้วเจ้าจั่งใดชีวิตจั่งใดจั่งผักผผันมาอยู่กับสายบันเทิงบัดนี้เอาไปหาวงแม่นี่
สายบันเทิงนี่ก็คือตอนนั้นออก
รึเบื่อ
ออกไปขับรถแมคโครอยู่กรุงเทพ
เออ
หลังจากที่ไปเฮ็ดงานโรงงานนั่นล่ะ
เออๆๆ
<coughs> ก็เลยว่า โอ้ มันบ่แม่นดอก คือไป ไปญ้อนหมู่เดะ
อืม
ใจบ่แม่นว่าสิไปหา ไปนั่นนะ คือมันหางานแมคโครยังบ่ทันได้ หลังจากออกจากโคราชไปก็ไป
อืมๆๆ
ไปอยู่นำหมู่ ไปว่าจะไปเฮ็ดแนวอื่น
ครับ
บัดนี้มัน มันสู้บ่ไหว เคยขับรถแมคโครแล้วมันงานมันเบาไง
อืม
มันใช้สมอง อืม หลังจากนั้นก็
อืม
ได้เข้าอยู่บริษัท ช.การช่าง
อืมโอ้เขาชอบมันตัวนี้
<coughs> แล้วก็บริษัทไอ้ ยู ที เอ็ม ก่อน
อืม
ยู ที เอ็ม มั่ง ช.การช่างมั่ง จน จนว่าเฮ็ดทางด่วนอยู่ถนนพระรามเก้า
อืม
อยู่หั้นประมาณสี่ปี ผมใช้เวลาวันอาทิตย์ไปประกวดร้องเพลง อยู่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ
เออ <chuckles> แม่นๆมันมีลานดนตรีทุกทุกนั่นเนาะ
ประกวดอยู่หั้นล่ะนั่นคือจุดเริ่มต้นของผมที่ทำให้ผมได้เบนเข้า สู่ถนนสายบันเทิง
อืม โอ
เบนเข้า
้
เข้าสู่ถนนสายบันเทิง จากนั้นมาก็อยู่ในวงการบันเทิงเกือบสามสิบปีคือกันเดะ เอ้อ ไม่ใช่ สิบเก้าปี
ก่อนก่อนสิมาอยู่วงแม่แม่นบ่ฮึ
บ่แหล้ว อยู่กับแม่ หมายถึงว่าอยู่ หมายถึงว่าอยู่กับแม่เลยเดะ
บ่ก่อนเจ้า
อ๋อ ยังไม่ได้เปิด
ก่อนเจ้าสิเข้าไปวงการนี่แหม
ติดแล้ว ติดแล้ว ไหนครับ
ไปประกวดอยู่หั้นก่อน
ประกวดอยู่ประมาณสองปี
เลยจั่งได้มาอยู่นำ
อ่า ยุคนั้นก็จะมีตั๊กแตนชลดาเดะ
อืม
ตั๊กแตนชลดาแล้วก็มีผม ผมเป็นนักร้องฝ่ายชายที่ชนะเลิศ ฝ่ายหญิงก็จะเป็นตั๊กแตนชลดา
โอ้จับผลัดจับผลูพี่น้อง
เป็น เป็นรุ่นเดียวกันเดะตั๊กแตน
สิบ่ได้ อี พี สองอีกตินี่มันเวลาหลายแล้ว
อา
ตอนนี้เอาส่ำนี้ก่อนเอาชีวิตก่อนก่อนการที่เข้าสายบันเทิง
ครับ แม่น
คือง่ายๆเราก็ ไปอยู่นำสายรับเหมาเนาะครับ
โอ้มาโดนเติบ
ธุรกิจรับเหมากับธุรกิจพวก ก่อสร้างแล้วก็พวกรับถมที่พวกขับรถขับลานี่ล่ะก็สิ่งนั้น
แม่น มัน มัน มันเป็นงานถนัดผมเดะ
เออ
มันบ่แม่นว่า บางเทื่อผม ผมมองว่าชีวิตศิลปินอย่างผมเนี่ย
อืม
ดีกว่า ดีกว่าผู้อื่นนิดหนึ่งตรงที่ว่าผมมีสองอาชีพ
อืม
อาชีพหนึ่งก็ถือว่าเป็นอาชีพก็คืออาชีพเต้นกินรำกินก็คือร้องเพลงนี่แหละใช่ไหมวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานเท่านี่แหละอยู่วงหมอลำนี่แหละนี่คืออาชีพหนึ่งถือว่ายึดเป็นอาชีพได้ทุกคน
อืม เอา ครับ
แต่ว่าอีกอาชีพหนึ่งของผมก็คือ ถ้าผมวางไมค์ปุ๊บผมก็สามารถหยิบอีกอาชีพหนึ่งได้โดยที่ไม่ทำให้ตัวว่าง
อืม คือขับรถนี่ล่ะว่าติ
ก็คือขับรถผมเฮ็ดได้ทุกอย่างสิบล้อผมขับมาหมด
สิบล้อสิบล้อ รถพ่วงหางลาก
สิบล้อรถพ่วง หัวลาก
หัวลาก
ผมขับมาหมด
รถแมคโคร รถไถป๊าดทุกอย่างเลยตัวนี้มีอุตสาหกรรมหนัก
แม่น แต่ว่าใบขับขี่ผมน่ะ มันอันตรธานหายไปหมดแล้ว
เอา
หลังจากที่ผมมาขับรถแมคโครปุ๊บเนี่ย
อืม
รถพวกนั้นผมก็ไม่ได้แตะ แล้วมันก็เป็นการที่ว่าไม่ได้ไปต่ออายุมันสักที คือรถแมคโครนี่มันบ่มีใบขับขี่เด้
อืม เอาบ่มีบ่
บ่
เอาบ่
ก็ขับโดยทั่วไปไม่มีแต่ว่าบริษัทใหญ่อาจจะมีนะมี
อืมอ๋อ
มีมันมีไอ้ใบขับขี่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าใบขับขี่เครื่องจักรกลหนักเนี่ยมันจะออกออกออกอีกตัวหนึ่งคือกัน
ครับ ครับ
แต่ว่ามันต้องตามกระบวนการเพิ่นนั่นแหละตามบริษัทเพิ่นจัดการให้แต่ว่าของผมนี่คือไปขับที่ไหนส่วนใหญ่เขาก็ไม่มีใบขับขี่หรอกรถแมคโครไม่ได้ไปขึ้นถนนใหญ่นี่
อ๋อ อื
เออมันก็เลยทำให้ผมเนี่ย
มเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
หยุดเออต่อใบขับขี่
อืม
ก็เลยบ่ได้ต่ออีกเทื่อจนหายหมด
อืม เอาเอาพี่น้อง ผมว่าคลิปนี้นะจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจังมาลั่นต่อว่า อี พี สองว่าสิเข้ากับพี่มอดเล่าเข้าวงการบันเทิงจั่งใด
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เวลามาโอ้มาหลายแล้วสิบสี่สิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวต่อ อี พี สองนี่ก็เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิมาเปื่อยชีวิตของพี่คำมอดได้เบิ่ง
อา ครับ
สิมาเล่าว่าหลังจากที่ว่าไปประกวดมาแล้วจะผัดจะปูจั่งใดที่เขามาอยู่ในวงการสายบันเทิงหรือว่า
แม่น
มาอยู่วงแมวนี่แหละครับแม่นกน้อยเสียงอีสานเป็นจั่งใดมาจั่งใดเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้ายังว่ากันไหมดีครับ
ครับ สวัสดีครับ